ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามา แกะไม้ pallets ที่ ที่มีลูกเต๋านะฮะปกติแล้วไม้ pallets จะ มันจะมีคาน คานไม้ทั้งสามตัว อันนั้นจะแกะง่ายนะครับ ส่วนส่วนตัวนี้มันจะมี มีตะปู ที่เขาพับพับแบบนี้ไว้ มันอาจจะแกะยากนิดนึงนะครับ ไม้ pallets ลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า จะแกะแบบไหนไม่ให้ไม้มันแตก ครับผม อันดับแรกเราจะเอา ตะปูที่พับเนี่ย งัดขึ้นมาก่อนครับ เอาเอาตะปู ขึ้นมา อาจจะงัดยากนิดนึงครับ ถ้างัดเลยเนี่ยมันจะทำให้ไม้เราแตก อาจจะใช้ตะปูใหญ่กว่านี้ ใช้ตะปูเบอร์ใหญ่ไปเลยนะครับ อุ้ยเออ ระวังมือนะ ตีมือเจ้าของ เขาพับมาดีมากเลยครับ แบบนี้แกะยาก แล้วดีเลือกเลือก pallets ที่มี เป็นคานนะครับที่ไม่มีไม่มีรอยพับตะปูอ่ะ มันจะง่ายกว่า ซื้อมาแล้วเนาะ เมื่อ ถึงขั้นตอนการนำตะปูขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเอาไม้มารองข้างล่าง เพื่อให้ ไม้ตัวนี้สูงกว่าพื้น แล้วผมก็จะตอกลงครับ ตอกลง ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ทำเป็นเรื่อยจนกว่าจะหมดครับ พี่ๆท่านใดมีวิธีการที่ง่ายกว่านี้หรือว่าที่สะดวกกว่านี้ก็แนะนำมาได้ใต้คอมเมนต์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับที่รับชม